สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผมก็จะมา อ่า แนะนำลูกศิษย์คนล่าสุดนะครับ ที่มาเรียนซ่อมนาฬิกานะครับ ซึ่งประวัติ น่าสนใจมากนะครับ ชื่อคุณขวัญนะครับ ชื่อจริงเท่มากชื่อเหมือนฝันนะครับ แล้วก็ จบมาทางด้านการแพทย์ด้วย จบมหิดล แล้วก็จบ อีกมหาลัยหนึ่งก็เป็นเกี่ยวกับการแพทย์เหมือนกัน แต่ว่ามามีธุรกิจหลายอย่างนะครับ แล้วก็หนึ่งในธุรกิจที่คุณขวัญทำก็คือ ขายนาฬิกามือสองนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคุณขวัญกันดีกว่าว่า คุณขวัญ ทำไมเรียนการแพทย์ถึงจบมา ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านนาฬิกาด้วยนะครับ เดี๋ยวให้คุณขวัญแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขวัญนะคะ เหมือนฝัน วรรณวิทยาธรค่ะ ก็คือเป็นลูกศิษย์ <laughs> เป็นลูกศิษย์ของทาง ที่นี่นะคะก็ได้มาเรียนหลาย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 ครั้งและก็รู้สึกว่า
ครับ
ได้อะไรมาก ได้อะไร ได้ความรู้เป็นจำนวนมาก
ครับ แล้ว
เอ่อ
ต้องถามนิดนึงว่าเอ่ออย่างเราจบมาจบคณะแพทย์เลยหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับทางด้านยา
เป็นจบ จบคณะแพทย์ค่ะ แต่ว่าก็จะมีสาขาย่อยของเขาค่ะขวัญจบเป็นทางทางเทคโนโลยีทางเทคนิคการแพทย์
อืม อืมอืม อืมอืมอืม แล้วเอ่อทำไมเราถึงไม่ประกอบอาชีพที่แบบว่าดั่งสายที่เราเรียนมาเพราะว่าเข้าใจว่าจบมาทางด้านนี้โดยมาก career path เขาก็จะแบบ มี goal ใช่ไหม ใช่ไหมเหตุผลทำไมถึงเลือกที่จะ ทำหลายธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมันตั้งแต่ตั้งแต่ยุคโควิด
อืม
มากกว่าคือก็คือตั้งแต่
อืม
มีโควิดเนี่ยมันเวลาเราแบบ ยิ่งมีลูกมีครอบครัวค่ะมันจะไปประกอบอาชีพอะไรที่ทางด้านการแพทย์เนี่ยค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะซุ่มเสี่ยงนิดนึงใช่เพราะช่วงนั้นเนี่ยมันมีความน่าน่ากังวลมากใช่เราก็เลยถอยออกมาก้าวหนึ่งแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะขายอะไรเราจะทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุ่มเสี่ยงใช่ น่ากลัว อ่า อืม อืม อืม
ก็ เรามาเล็งเห็นว่าแบบเอ๊ะเราก็มีกระเป๋า แบรนด์เนมมือสองมีนาฬิกามือสองอย่างเงี้ยค่ะที่ที่เราพอจะลงขายได้
อืม อืม อืม
มันมันประกอบกับช่วงต่อสู้ในช่วงโควิดมาก่อน
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ ค่ะ
แต่เหมือนเหมือนกับว่าธุรกิจนาฬิกามือสองเหมือนคุณขวัญก็คือมีสองร้านเลยใช่ไหมครับร้านแรกที่เราทำที่ตึกแดง
อ๋อ
ที่เป็นร้านตัวเองแล้วก็เหมือนจะมีของธุรกิจครอบครัวด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่เป็นแบรนด์เล็กนาฬิกาที่แบบแบรนด์เก่าแก่มาก
<laughs> ค่ะก็คือจริงๆทางครอบครัวเขาก็ขายมามาระยะเวลานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง
หลายปีแล้ว อ่า
ขวัญก็เพิ่งเพิ่งจะมาจับได้ไม่กี่ปี
อืม
ก็ประมาณสัก แปดหกถึงแปดปีประมาณเนี้ยค่ะ ช่วงราวๆนี้ค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าเราเริ่มจากขายกระเป๋ามาก่อน
ตบก็นานเหมือนกันนะ
แล้วก็เริ่ม
หกถึงแปดปีนี่ก็
เริ่ม
นานเหมือนกันนะอยู่ในตลาดมานานเหมือนกัน
เริ่มเริ่มเริ่มมาเป็นขายนาฬิกามือสอง ตอนแรกก็ยังดูไม่เป็น
อืมอืม
เงี้ยค่ะก็แต่แต่เราอะเราเป็นคนใช้งานไงค่ะ
อ่า
เราจะรู้ว่าอันไหนเนี่ย
เป็น user ตัวจริง
อันไหนเนี่ยมันมันแท้แต่อันที่ปลอมเนี่ยเรายังไม่รู้
อืม ทีนี้เนื่องจากนาฬิกามือสองจริงถ้าผมมองในตลาดนาฬิกามือสองเนี่ย คือมันค่อนข้างกว้างมากมีหลายแบรนด์มากนะครับเรามีโฟกัสไหมว่า Rolex นี่เอาเฉพาะสปอร์ต
อ๋อ
หรือว่า เราเลือกยังไงเพราะว่าถ้าถามผมตลาดนาฬิกามือสองเนี่ยมันมีตั้งแต่แบบคนที่ขาย อาร์ เอ็ม อย่างเดียว
ค่ะ
ขายแต่ อาร์ เอ็ม กับ Patek ที่แบบ ราคาสูงไปเลย หรือคนที่ขาย Rolex อย่างเดียวไม่เอาแบรนด์อื่นเลย หรือถ้าเป็น Rolex บางบางกลุ่มนะเขาเอาแต่สปอร์ตอย่างเดียว หรือบางคนถ้าเป็นผู้หญิงก็เอาเฉพาะแบบตัวที่ผู้หญิงเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันเนี้ยมีแนวทางในการทำยังไงบ้างฮะเพราะเห็นทำมาเจ็ดแปดปีนี้ก็คือผมว่าก็จับนาฬิกามาเยอะอยู่
คือตอนแรกไม่ได้ชอบนะคะ
อืม
เราเราก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ
อืม
เราใส่นาฬิกาทีนี้เราก็ขยับรุ่นมาเรื่อยๆขยับรุ่นมาเรื่อยๆแต่โดยเราเป็นผู้หญิงอะ
อืม อืม
ความน่าเชื่อถืออะ
อ่า
ในการนำเสนอสินค้าที่เป็นของผู้หญิงเนี่ยมันก็จะได้ภาษีมากกว่า
อืม อืมอืมก็เลือกรุ่นผู้หญิง
ค่ะ ก็มันก็คือเป็น
นี่แหละครับ
starter
อ่าอ่า
พอเราพูดถึง นาฬิกา Rolex เนี่ยรุ่นที่มันเป็นแบบว่าเริ่มต้นใช่
ผู้หญิงก็ต้อง Datejust อ่า Datejust น่าจะขายดีสุดละ
ใช่ค่ะ ราคามันก็ย่อมเยาอ่ะมันก็มีหลักหมื่นหลักแสนต้นอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเราไปขยับเป็นรุ่นสปอร์ตเลยเนี่ย
อ่าอ่า สปอร์ตเลยบางทีมันแรงไปเออแล้วก็ใหญ่ไปสำหรับผู้หญิงด้วย
สำหรับคนที่ เรารู้สึกว่า เฮ้ย อ่าเราเราจะรับมือไหวหรออะไรเงี้ยเพราะการตอบคำถามอ่ะต้องต้องบอกก่อนว่า
อ่า อืม
ผู้ชมผู้ใช้
อืม
หรือลูกค้าเนี่ยฉลาด
อืม
ฉลาดมากๆนะคะ คือยิ่งเป็นลูกค้ากลุ่มผู้ชายอ่ะเขาจะมีคำถามที่แบบลึก
อ่า
ละเอียด ทำไมอย่างนี้ทำไมอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ไม่ใช่ว่าลูกค้าผู้หญิงเนี่ยจะไม่ฉลาดหรืออะไรนะคะ ลูกค้าผู้หญิงอ่ะเขาจะมีความแบบเขาจะมองในภาพลักษณ์ก่อน
อ่า
อ่าความสวยความงามเอ้ยทำไมมันเดินไม่ตรงอ่าไม่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราแก้ไขให้อันเนี้ยคือถ้าแก้ไขปัญหาจุดเนี้ยจบไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีข้อปัญหา
อืม อืม
เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นลูกค้ากลุ่มที่เป็นสปอร์ตเนี่ยมันจะมีความรายละเอียดขึ้นมากค่ะ
อย่า อืมอย่างผู้หญิงเนี่ยเวลานึกถึงนาฬิกามือสองเท่าที่สัมผัสนะ คือผู้หญิงเนี่ยถ้าแบบเอากลางๆแบบ ที่แบบ ยอดนิยมก็จะเป็น Datejust
อ่าค่ะเดตัส
ฮะ แล้วก็ถ้าเกิดแบบ งบอาจจะไม่ได้เยอะมากก็จะมาเป็นพวก Franck Muller นี่เยอะมากตลาด Franck Muller สำหรับผู้หญิงอะไรเงี้ย
ค่ะ
หรือถ้าตลาดบนไปเลยก็จะเป็นพวก Patek Philippe
อืม
อะไรพวกนี้ไปเลยอย่างคุณขวัญที่
ค่ะ
ขายมาหลายปีเนี่ย รู้สึกยังไงหรือว่าจริงๆแล้วตลาดเนี้ยลูกค้าส่วนใหญ่เราเป็นผู้ชายหรือเปล่าครับมือสอง
อืมไม่นะคะลูกค้าส่วนใหญ่ของขวัญเนี่ยจะเป็นผู้หญิง
ผู้หญิง ผู้หญิงโอ
ใช่เป็น้ผู้หญิง
เซอร์ไพรส์มาก
เป็นผู้หญิงล้วนๆเลย
ล้วนๆเลยไม่มีผู้ชายเลย
ใช่ มีบ้างค่ะมีบ้าง
แต่น้อยอ๋อ
การที่ขวัญเริ่มต้นที่ Rolex ผู้หญิงมือสองเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้น
อืมอืมอืม
แต่พอเราขายไปสักระยะหนึ่งอะเราก็ต้องมีการขยับ
อืม
ขยับเอ่อความใหญ่
อ่า
ของธุรกิจของเราเนาะเราก็ขยับขึ้นมาเป็น boy size
อืม
king size แล้วก็มาเป็นตัวสปอร์ต
อ่า อ่าอ่า
อ่ามาจนถึงพวก Daytona พวก chronograph พวกนี้
ผู้หญิงก็ใส่บ้าง
คือ ใช่ค่ะ
อืมอืม
นั่นเป็นเหตุผลหลักเลยที่มาเรียน
อืมอืมอืม
เพราะอะไรเพราะว่า ความรู้มันมากกว่าสิ่งที่เราขาย
อืม อืม
มันเป็นความรู้ที่เราอะไม่สามารถรับมือได้
อืม
ในการตอบคำถามกับ ลูกค้าสเกลที่มัน
อืม
ความรู้ที่มันสูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็การมาเรียนอะมันเลยทำให้เราได้ความรู้ตรงเนี้ย
อืม
เพิ่มมากขึ้นการตอบคำถามถ้าเราทำเป็นมันดีกว่าที่เราทำไม่เป็นแล้วตอบแบบ
ครับ อืม มั่ว <laughs>
แค่ เอาจริงๆต่อให้เราไม่ได้ตอบมั่วแต่ถ้าเราไม่ได้รู้ลึกจริงอะ
อ่า เราตอบไม่ได้
เวลาเราจะไปขายใครอะ
ขายยาก
ถูกไหมคะขายยาก
จริง จริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผมเชื่อว่าอ่าคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่เปิดร้านเนี่ยมือสองเนี่ย คือส่วนหนึ่งเลยก็คือเรื่องการรับซื้อเข้ามาด้วยนะครับตั้งแต่ step ที่แบบว่า
ค่ะ
ดูนาฬิกาว่าจะต้องดูอะไรบ้างผมยกตัวอย่างนะครับสมมติลูกค้ามาถึงปุ๊บกล่องใบครบเลยนะเสร็จปุ๊บแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีอุปกรณ์ในการเช็คกำลังเครื่องอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันเนี้ยก็เป็นความเสี่ยง ถูกไหมครับเพราะบางทีกล่องใบครบจริงแต่ว่าเดินแบบเดินแย่มากอย่างเงี้ยฮะแปลว่าข้างในอาจจะมีเขาเรียกปัญหาละ คราวนี้มันจะส่งผลมากต่อต้นทุนของเราด้วย
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะผมเคยมีประสบการณ์ที่แบบว่าแต่ก่อนเคยหลายปีมาแล้วเป็นสิบปีแล้วแต่ก่อนก็เคยขายพวก Rolex เอ พี มาก่อนคือปัญหาที่ผมเจอเลยนะคือกำลังเครื่อง
ค่ะ
ยิ่งถ้าเป็นตัวแบบที่แบบ มาในสภาพที่แบบว่าวินเทจหน่อยหรือว่านาฬิกาแบบปีลึกหน่อยเนี่ย
ค่ะ
ปัญหาที่เจอคือมันเดินไม่ดี
ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยพอรับพอเราเป็นพ่อค้าใช่ไหมเราไปรับซื้อมาปุ๊บสิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราก็ต้องไป service แต่บางทีเนี่ยมันไม่มีอะไรอันนี้ปัญหาอย่างหนึ่งทีนี้การมาเรียนเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่าที่เป็นประโยชน์มุมที่เป็นประโยชน์ก็คือว่ามันจะช่วยช่วยทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น เวลาจะรับซื้อถ้าเรามีเครื่องเช็ค การเดินเนี่ย ผมว่าช่วยได้เยอะเลยอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่า อ่าลูกค้าสภาพมาแบบเยินมากอะไรเงี้ยถ้าเราสามารถที่จะขัด ทำ service ให้ลูกค้าได้เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เหนือกว่าร้านหลาย ๆ ร้านที่ที่ที่เขามีอยู่ หมายถึงว่าในเรื่องการตอบคำถามในเรื่องการปิดการขาย การปิดจบที่เรานะครับ ซึ่งจริง ๆ คุณขวัญก็มาเรียนเข้ามาเรียนเรื่องการทำเครื่องนะครับ การล้างเครื่องถอดประกอบทุกอย่างเลย ซึ่งจริงอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่เป็นความรู้แบบในเชิงลึกมากๆแหละนะครับ การถอดสายการเปลี่ยนสายผมว่ามันเป็น basic ที่เจ้าของร้านควรจะทำได้แหละ เพราะว่าเราขายนาฬิกาพวกนี้โดยมากเจ้าของต้องลงไปขายเอง
ทำได้ค่ะ
โดยมากเลยนะที่ผมเห็นร้านที่ดังๆอ่ะ โดยมากเจ้าของต้องแบบปิดการขายเอง
ค่ะ
มันคือมันคือเขาบางทีเขาไม่ได้ซื้อนาฬิกาเขาซื้อที่เรา
ใช่
เขาซื้อที่คุณขวัญทั้งหมดเลย ทั้งภาพลักษณ์ทุกอย่าง everything เลย
ขอบคุณค่ะ
เขาซื้อที่เรานะครับ แล้วก็อย่างประสบการณ์ที่ได้มาเรียนเนี่ยอยากให้แชร์ให้คนที่ฟังเขาสัมผัสนิดนึงว่ามาเรียนแล้วได้ความรู้ในเรื่องไหนบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยมีแต่คนไม่สนับสนุนนะคะ <laughs> มีแต่คนไม่สนับสนุนนะคะ
<laughs>
แต่ขอยืนยันว่าถ้าเราจะไม่ไม่ไม่ต้องเป็นแม่ค้าเนาะไม่ต้องประกอบธุรกิจหรืออาชีพนี้ก็ได้
อืม
แค่เราสะสมอะเราควรจะรู้
อืม
แค่การหมุนเม็ดมะยมหรือการทำอะไรต่อตัวนาฬิกาสักอย่างหนึ่งเนี่ยแค่เราทำผิดนิดเดียวเนี่ย
อืม
มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้
อืม
อืม
อันนี้จริง
มันมันคือมันคือแค่จุดเดียวอะค่ะ แต่มันจะขยายวงกว้างได้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่ใส่ชื่นชอบแล้วก็รักในนาฬิกา แค่เรามาเรียนอะเราก็จะทำคือมันจะทำให้เราอะได้ได้รู้แล้วว่าเฮ้ยอาการเบื้องต้นอะเราหมุนอะมันเป็นยังไงอะการที่จะทำนาฬิกาสักเรือนนึงเนี่ยมันมันมันไม่ใช่เรื่องง่าย เวลาที่นาฬิกาเรามีปัญหาค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำได้ในส่วนที่เป็นพื้นฐานอะเรื่องเล็กอะมันอาจจะไม่ขยายเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ แค่เราลองพยายามแบบ เอ้ย เราลองมาเรียนแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราเราพอรู้อาการเบื้องต้น เราพอแก้ไขปัญหาได้อะเราก็จะไม่ทำให้มันเสียมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถ้าเรามีพื้นฐานตรงนี้นะคะ
อืม
หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าบางคนเนี่ยชอบแล้วก็มีการสะสมเยอะๆ หรือถึงขั้นไปประกอบแบบเป็นอาชีพอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอย่างขวัญเนี่ยก็ที่มาเรียนแล้วก็ไปประกอบอาชีพของตัวเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยการทำนาฬิกาเนี่ยมันมันมันวิเศษมาก
อืมอืม อืม
แล้วก็มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันมันน่าค้นหาแล้วก็พอพอยิ่งมาทำปุ๊บอะมันมันมันยิ่งชอบ
อืมจริงๆอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่จริงๆมันก็จะมี hidden อีก hidden ในที่นี้หมายถึงว่า benefit ที่ได้เนี่ยจริงๆมันมากกว่าสิ่งที่คุณขวัญพูดก็คือ connection ระหว่างสถาบันกับทางลูกศิษย์เพราะว่าลูกศิษย์หลายคนเนี่ยที่เขา เป็นร้านอย่างเงี้ยเวลาที่เขามีเคสยากๆเงี้ยเขาก็จะส่งมาให้ที่สถาบันอาจารย์ช่วยทำ
อืมค่ะ
แล้วก็เราก็ไปบวกต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันเนี้ยเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็หลายคนลูกศิษย์หลายคนก็ใช้บริการนะครับหลายคนเลยแทบทุกคนเลยว่าเวลาที่เขาเจอเรือนแบบแพงๆแล้วเขารู้สึกว่าอันเนี้ย เกินความสามารถเขาแล้วอ่ะเขาก็จะบางคนก็จะมา consult มาทำด้วยกันที่นี่ก็มี แต่ถ้าเกิดแบบงานเล็กๆน้อยๆอ่ะถ้าเราอยากฝึกเก็บสะสมประสบการณ์ก็คือมาทำที่นี่ได้ พออย่างรวมมาก็ได้อาจจะสามสี่เรือนมีใส่เข็มบ้างเข็มหลุดบ้าง อ่าอาการเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยมาฝึกทำที่นี่ได้แต่ถ้าเกิดอาการแบบใหญ่ๆแบบ จะต้องเปลี่ยนลานจะต้องเปลี่ยนอะไรที่มันยากๆเงี้ย ก็มีราคาบวกต่อให้ลูกศิษย์ด้วยซึ่งลูกศิษย์ที่มาเรียนในเนี้ยที่เป็นร้านค้าจะได้ benefit แบบ ตรงเนี้ยเยอะมากแล้วไปต่อยอดได้จริงๆนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่า จริงๆแล้วเนี่ยการที่มาเรียนซ่อมนาฬิกาเนี่ยมาเรียนเนี่ยได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าหลังจากนั้นคือประสบการณ์ล้วนๆแล้วที่เราจะต้องกลับไปฝึกแล้วต้องเจอเคสยากๆ แต่อีกคอร์สหนึ่งที่แนะนำเลยคือคอร์สขัด อันนี้แนะนำเลยว่าถ้าเป็นร้านควรจะทำได้
อันนี้ขายของอะไรคะ
<laughs> ถ้าเป็นร้านควรจะทำได้เพราะว่างานขัดเนี่ยคือเห็นผลชัดเจนแล้วก็ คืนทุนได้เร็วมากเพราะว่าหมายถึงว่าซื้อเครื่องขัดมาปุ๊บเนี่ยถ้าเรามีหน้าร้านมีอะไรเนี่ย ขัดปุ๊บลูกค้ารอรับได้เลยคืออย่างนั้นเลยนะฮะเพราะที่นี่ก็ทำในลักษณะนั้นเพราะลูกค้าที่ขัดบางทีเขาต้องการแบบไม่อยากทิ้งนาฬิกาไว้อะ มันมีรอยแค่นิดเดียวอย่างเงี้ย
อืม
ปุ๊บได้เงินเลยปุ๊บได้เงินเลยซึ่งเป็นอะไรที่เหมาะสำหรับคนที่ ทำพวกนาฬิกามือสอง มากๆนะครับอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่อยากมาเรียนนะครับ แล้วก็ <coughs> อยากให้คุณขวัญฝากถึง ร้าน นาฬิกาของคุณขวัญนิดนึงโปรโมทหน่อยว่าตอนนี้
ค่ะ
เรามี ทำร้านที่ไหนยังไงบ้างไปออกบูธที่ไหนยังไงบ้างติดตามได้ที่ไหนชื่อเพจด้วยอ่าแนะนำเพจตัวเองนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เอ่อขวัญทำเป็นร้านนาฬิกาของตัวเองอยู่นะคะชื่อว่า สาม เอ เอ็ม Luxury Watch นะคะก็สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook นะคะหรือ ไอ จี หรือว่า TikTok นะคะช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกช่องเลยค่ะ ตัวตัวนี้ก็สามารถแบบ ซื้อขายออนไลน์สามารถนัดรับ อ่าตรวจแท้ปลอมได้ค่ะ
นอกจากอ่านอกจากที่เป็นเว็บไซต์ที่เป็นออนไลน์แล้ว
ค่ะ
อ่าเห็นคุณขวัญมีไปออกบูธด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งบูธนี้เป็นจะไปติดตามอ่าอยากลูกค้าที่แบบเขาอยากเห็นตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยจากที่คุณขวัญไปออกบูธตามที่ต่างๆเนี่ยติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ก็ อ๋อ เอ่อ ปกติขวัญจะไปออกบูธกับของสมาคมแบรนด์เนมมือสองนะคะ ก็สามารถติดตามสมาคมแบรนด์เนมมือสองได้ หรือว่าติดตามเพจ
อืม
สาม เอ เอ็ม Luxury Watch ได้ค่ะเพราะว่าก่อนเราจะไปออกบูธแต่ละที่เนี่ย
อืม
เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์โปรโมทให้ลูกค้า
อืม
เอ่อติดตามของเราติดตามเราไปได้ก่อนนะคะ ก็อาจจะเป็นไปออกที่เซ็นทรัล
อืม
ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเซ็นทรัลลาดพร้าว เซ็นทรัลพระรามสองเอ่อเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
อืม
หลายๆ หลายๆที่ค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากเลยสำหรับคนที่รักนาฬิกาเพราะว่าผมเชื่อว่าการที่ไปจัดเป็นอีเวนต์ในลักษณะเนี้ยคือลูกค้าเนี่ยได้เดินหลายร้าน
สามารถติดตามได้ ค่ะ ค่ะ
คือหมายถึงไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีร้านที่เป็นนาฬิกามือสองเยอะเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วลูกค้าก็ไปช็อปได้อ่าอันนี้ก็ฝากไว้นะครับขอชื่อสมาคมอีกทีหนึ่งได้ไหมครับ
เอ่อสมาคมแบรนด์เนมมือสองค่ะ
แบรนด์เนมมือสองเป็นแฟนเพจ
ใช่ เป็นแฟนเพจค่ะ
โอ้ อันนี้น่าสนใจมาก แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะซื้อนาฬิกามือสองนะครับ ก็ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็สามารถเข้ารับชมได้เลยนะครับ ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น ไอจี
ใช่ค่ะ
แฟนเพจ
ค่ะ Facebook Fanpage หรือว่าเป็น TikTok
อ่า ทำทำไมต้องสาม
ค่ะ
เอ เอ็ม มือสองครับ <laughs> มีที่มาที่ไปยังไง
เป็นคำถาม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แต่จะได้คำตอบที่ดีไหม ก็คือเป็นเวลาที่สุดท้ายที่ลูกค้าทักมาแล้วจะตอบ
<laughs>
เพราะว่านอนตีสาม
อ๋อ <laughs> อ๋อ ร้านนี้ที่เด็ดคือเปิดสายปิดดึก อ่า
เปิดตลอดทั้งวันนะคะ ทักมาเนี่ยตอบทั้งวัน
จริงเหรอ
ถึงตีสามใช่
ถึงตีสามเลยเหรอครับ
เป็นคนนอนดึก
โอ้โหนอนดึกมากแล้วตื่นกี่โมงครับ
นอนดึกค่ะ เช้าเช้าอะค่ะ
<laughs> ตื่นเช้าด้วยไม่ไม่หลับไม่นอนเลย <laughs> อ๋อ
เช้าเช้า หกเจ็ดโมง <laughs>
ก็สำหรับอ่าใครที่สนใจจะมาเรียนซ่อมนาฬิกานะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่อ่าเว็บไซต์นะครับ modify watch dot com นะครับ หรืออ่า ไอ จี YouTube Instagram ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ก็สามารถอ่าเข้าไปดูตารางการเรียนได้ที่เว็บไซต์เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็อ่าก็จะขอจบการสัมภาษณ์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ